สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่รักทุกท่านและก็พี่น้องคนละท้องกันด้วยนะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Kree RicKer TV นะครับ วันนี้ไม่ได้มาพากย์ คลิปตลกฮาๆนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาบอกว่าผมไปงาน TGS นะครับวันที่ 11 ธันวาคมคือวันนี้นี่เองนะฮะ แต่ว่าเมื่อวานผมจะลงคลิปแหละ แต่ว่าผม ทำงานติดธุระก็เลยไม่ได้ลงนะครับ เลยได้มาลงตอนเช้าแทน ถ้าใครอยากเจอตัวผมเป็นๆนะครับ เจอกันวันที่ 11 ธันวาคมนี้นะครับ คือวันนี้นะฮะ ก็อยากรู้ว่าเสียงพากย์กับตัวจริงนั้นมันเป็นยังไงเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ไปเจอกันได้นะครับ วันนี้ไปเจอนัก cast เกมชื่อดังมากกว่า 30 ชีวิตในวันนี้เลยนะฮะ ก็เจอกันได้นะครับ ตัวเป็นๆนะครับ สำหรับใครที่ไปแล้ววัน 2 วันที่ผ่านมาศุกร์กับเสาร์นะครับ เป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ ถ้าใครไปเต็ม 3 วันมีบ้างไหมฮะ ถ้ามีก็คอมเมนต์เลยครับอยากรู้นะครับ แล้ววันนี้นะครับไปเลยครับแนะนำให้ไปนะครับ เพราะว่ารวมนัก caster จริงๆนะครับ นัก caster ชื่อดังมากกว่า 30 ชีวิตนะฮะ ไปเจอกันได้ในงาน TGS นะฮะ ไปเจอผมตัวเป็นๆได้นะครับในงานนี้นะฮะวันที่ 11 ธันวาคมนี้นะครับ ว่าจะเสียงเหมือนกับตัวจริงหรือเปล่านะฮะ ไปเจอกันได้ ผมอยู่แถวบูธ OS Station นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าผมแต่งชุดอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ไปติดตามในเฟซนะครับ Facebook ส่วนตัวนะครับเนี่ยเฟซนี้นะไปติดตามใน Facebook นะครับ Kree RicKer TV นะฮะไปติดตามไว้เลยนะครับ จะได้รู้ว่าผมอยู่ตรงไหนโซนไหนฮะ จะได้เข้ามา ทักทายกันได้นะครับ นะวันนี้เจอกันที่งาน TGS นะครับผม เจอกันครับ บ๊ายบายจ้า
มันคือความสนุกสุดๆเลยมันความมัน